ทุกคนในห้องนั้นเงียบกริบมองตากันด้วยความรู้สึกอันฉงนฉงายทำนองเดียวกันเสียงนั้นเงียบไปพริบตาหนึ่งคำหวานทะลึ่งพรวดขึ้นและร้องออกมาคำเดียวว่าปล้น สมรและบัวตองเมียสองและสามของผลไพลงามพรวดเข้ามาในห้องกับลูกเด็กเล็กแดงก็เป็นพรวน ยิงกันใหญ่แล้ว ผลไพลงามก้าวออกไปข้างนอกและก่อนที่ไวยศักดาจะตามติดไปเขาก็หันหน้ามาทางไวย ฉันเชื่อว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นแล้วเสียงปืนอย่างนี้ไม่เคยมีมาก่อนเลยไวยน่าจะต้องอยู่ที่นี่ซ่อนเร้นอย่าให้คนแปลกหน้าที่มาที่นี่เห็นเด็ดขาด ถ้าเธอหวังความบริสุทธิ์ทุกอย่างยังอยู่ในความคลางแคลงใจสัญญาได้ไหมว่าเธอจะต้องอยู่ที่นี่ ฉันจะทำตามความต้องการของพี่ผล ไวยตอบอย่างอึดอัด แม้ว่าอยากจะไปดูเหตุการณ์ซึ่งฉันคิดว่ามันคงจะเริ่มต้นสกปรกกันอีกเพียงไรก็ตาม ผลสบตาไวครู่หนึ่งแล้วก็เดินผ่านหน้าเขาเข้าไปในห้องเมื่อกลับออกมาเขาถือปืนไรเฟิลลำกล้องคู่คำหวานยืนนิ่งเมื่อรู้ว่าตนจะต้องได้รับคำสั่ง คนของเราอยู่ข้างล่างมากพอใช้คำหวาน สามีพูดด้วยเสียงธรรมดา ฉันจะออกไปที่นั่นมันยังไม่ดึกดื่นอะไรนักหนาพวกดวงศาลเจ้าแม้ว่าจะสงบแต่ทุกคนไม่เขาและขลาดเสียงปืนดังขึ้นเมื่อตะกี้นี้คงอยู่ในฐานะต่อสู้กันต่อไป คำหวานอย่าให้ใครออกไปจากบ้านนี้เป็นอันขาด เป็นอันขาดเมียของเขาทวนคำ จ้า ผลยิ้มแม้ว่าจะต้องใช้ปืนในมือของคำหวานหรือไม่ก็ให้เขายิงกลิ้งไปสองอย่างเท่านั้นนะคำหวาน จ้า เสียงฝีเท้าคนวิ่งเกลียวกราวมาถึงหน้าบ้านผลไพลงามกระโดดบันไดสองสามทีก็ถึงพื้น ไวยศักดาได้ยินเสียงกึกก้องที่หน้าบ้าน นายผลไอ้ไว้กับพวกเข้าปล้นอีกแล้วเขาว่าปล้นบ้านกำนันปั้นมันมากันหลายคน ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เสียงผลตอบ ไวยศักดาหันมาทางเมียสาวสวยของผล พี่คำหวานได้ยินหรือไม่ว่าฉันปล้นอีกแล้ว เมียสาวของนักเลงใหญ่แห่งดงศาลเจ้ายกมือขึ้นแตะปากของหล่อนเตือนสงบ เฉยไว้ทุกอย่างเป็นเรื่องของพี่ผลเขาปล่อยเขาแล้วทุกอย่างอีกเหมือนกันจะดีขึ้น วัยศักดานั่งลงที่เก่าตามองไปยังขวดเหล้าอย่างมือลอยอยู่ครู่หนึ่งเขาก็รินมันใส่ถ้วยแล้วกรอกเข้าปากอย่างต้องการให้มันระงับความพลุ่งพล่านที่เกิดขึ้นอย่างสับสนอลหม่าน เสียงปืนยังคงดังต่อไปแต่ระยะห่างกันไม่เหมือนทีแรกตอนท้ายเสียงรัวหนักๆเป็นชุดๆแล้วสัญลักษณ์แห่งความวอดวายของมนุษย์สิ้นไปแล้วยังคงเหลือแต่เสียงสุนัขในหมู่บ้านที่เห่าหอนกันอย่างเกลียวกราว เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง ผลไพรงามก็กลับมายังบ้านพักของเขาพร้อมกับข่าวว่า บ้านนายกำปั้นใครรู้ว่าไม่มีอะไรเลยนอกจากหลานสาวสองคนมันยิงเสียบ้านปลูไปหมด แต่ไม่ได้ขึ้นบ้านหลานสาวนายกำปั้นคนหนึ่งถูกลูกปืนเข้าที่โคนขาแต่ไม่เป็นอะไรนักหนาเขากำลังจะขึ้นเกวียนจะเอาไปส่งที่อำเภอแล้ว ได้ตัวคนร้ายไหม คำหวานถาม มันข้ามลำน้ำไปทางตะวันออกแต่ไม่เป็นไรหรอกพรุ่งนี้คงจะได้เรื่องอะไรบ้าง ฉันอยากจะลาไปเหลือเกิน ไวยเอ่ยขึ้นบ้าง ไปไหนผลถาม โคขาม ผลสบตานักเลงคลองสาลีผู้อ่อนวัยกว่าเขาอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ตั้งปัญหาถามว่า ถ้าไปที่นั่นคิดหรือว่าอะไรจะดีขึ้น บางที บางทีกลับจะเป็นเคราะห์ร้ายของเราเสียด้วยซ้ำไป เราจะแก้แค้นหรือว่าเราจะฟอกตัวเองถ้าแก้แค้นมันไม่ยากอะไรเพียงแต่ทำให้ศัตรูของเราดับไปจะเอายังไงก็เอาได้แต่หากว่าเราจะต้องฟอกตัวของเราแล้วเราก็จะต้องทำอะไรที่ฉลาดและสุขุมมากทีเดียว รออยู่ที่นี่ต่อไปอีกจะดีกว่า ประเดี๋ยวคงจะได้รู้อะไรมากขึ้น เขาหันมาทางเมียคำหวานของเขา บอกให้คนของเราจุดตะเกียงเจ้าพายุขึ้นสักสองดวงเถิดคำหวานแล้วบอกแม่สมรด้วยว่าให้เขาต้อนคนของไว้ทั้งสองคนให้ไปอยู่หลังบ้านแล้วสั่งอย่าให้ใครไปที่หลังบ้านแม่สมรนะ ผู้คนดงศาลเจ้าทยอยกันเข้ามาที่บ้านของผลไพรงามทีละสองคนสามคนจนกระทั่งแน่นขนาดไปหมด แสงไฟจากตะเกียงเจ้าพายุสว่างโล่งไปหมดทั่วบริเวณ เสียงที่พูดกันคนละคำสองคำแต่เบงเซ็งแซ่ฟังไม่ได้สับในจำนวนนั้นได้มีอินทากับพวกดงศาลเจ้า 4-5 คนรวมอยู่ด้วย เมื่อผลพลายงามคำหวานและผู้ใหญ่พ่อตาของเขาลงมาจากเรือนเสียงเอะอะก็บรรเทาลงและในที่สุดก็เงียบสนิททุกคนรอฟังว่าผู้ใหญ่บ้านก็ดีผลพลายงามก็ดีจะกล่าวว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้ภัยเข้ามาถึงบ้านเราแล้ว เสียงของนักเลงใหญ่แห่งดงศาลเจ้าเอ่ยขึ้น ตามที่ใครคนหนึ่งหรือมากกว่านั้นได้มาบอกฉันว่าจะมีการปล้นมันก็ปล้นจริง บ้านเรานี้นับวันแต่จะมีความเดือดร้อน ใครคนหนึ่งร้องตะโกนขึ้น หางเสียงของเขาบอกชัดเจนทีเดียวว่าได้เสื่อมคลายความนับถือผลไพรงามลงไปแล้วอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ เราจะได้อะไรจากการอย่างนี้เราจะหวังพึ่งใครอีกต่อไป บ้านเมือง เสียงผลไพรงามตวาด บ้านเมืองเองไปหาบ้านเมืองไปหาตำรวจไปหาอำเภอไปหากำนัน เรามีผู้ใหญ่บ้านเรามีนายโผนอยู่อีก2 คน เองจะมาหวังพึ่งอะไรข้า ดวงตาของผลไพรงามลืมโพลงไปด้วยโทสะจริต แต่ครั้นเมื่อเขาได้ยินเสียงของชายชราผู้เป็นพ่อตาของเขาเตือนสติโดยเรียกชื่อเบาๆว่า พ่อผล เขาก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งเย็นกว่าเก่าเชื่องช้าและเต็มไปด้วยความครุ่นคิดอย่างเก่าเขาเดินเข้าไปหาชายคนนั้นดวงตาอันกล้าวของเขาจับจ้องที่ใบหน้าจนกระทั่งผู้ถูกเพ่งมองต้องหลบสายตาไปเอง ข้าไม่ใช่เจ้าป่าเจ้าเขาไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเองหรือใคร ข้าประกันอะไรเองไม่ได้เองอยากจะให้ทุกอย่างเป็นไปตามความพอใจของเองมันเพียงแต่ว่าปากของเองมีเองพูดความคิดอันต่ำต้อยของเองมันเป็นอย่างไรเองบอกออกมาเองคิดว่าข้าเป็นใครถูกและนับแต่ครั้งกระนั้นมาเองและพวกพ้องของเองเห็นว่าข้าเป็นผู้ใหญ่แต่บัดเดี๋ยวนี้เองก็มีสิทธิที่จะคิดต่อไปว่าเองจะนับถือว่าใครยิ่งใหญ่ไปกว่าข้าก็ย่อมทำได้เพราะข้าไม่เคยบังคับขืนใจของใครที่จะให้รักนับถือหรือบูชาข้าอย่างที่เองได้ไปจุดธูปเทียนเจ้าพ่อ ความสงบเรียบร้อยที่เป็นมานานปีขึ้นได้ก็เพราะคนบ้านนี้ไม่เป็นภัยแก่กันและกันก้มหน้าก้มตาทำมาหากินความสุขสงบจึงยังมีอยู่แต่ภัยเหล่านี้มาจากที่อื่นเองคิดว่านายผลของเองจะต้องเป็นแขกยามคอยเฝ้าบ้านให้เองหรือ อินทาลุกยืนขึ้นภายหลังที่เขาได้นั่งยองๆเหมือนกับคนหลายคนหรือทั้งหมดที่ได้นั่งอยู่ก่อนแล้ว ไม่มีเรื่องอะไร เขาพูดขึ้นช้าๆพร้อมกับหัวเราะในลำคอ แผ่นดินผืนเดียวกันเพียงช่อนกบินประเดี๋ยวเดียวแผ่นดินโคกขามกับดงศาลเจ้าก็เหมือนบ้านเดียวกันความเจ็บปวดรวดร้าวใจที่ดงศาลเจ้าได้รับนั้นมันไม่แตกต่างอะไรกับคนบ้านโคกขามได้รับเหมือนกัน ขอบใจมากน้องชาย เสียงของผลแจ่มใสขึ้นอย่างประหลาด ขอบใจนักอินทา อินทาหัวเราะพร้อมกับยกมือขึ้นลูบคางของเขาไปมาแต่ไม่พูดว่าอะไรนอกจากจะกวาดสายตาไปทั่วเขาได้พบกับสายตาอันเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีของเด็กหนุ่มชายหนุ่มและหนุ่มฉกรรจ์เป็นจำนวนมากของดงศาลเจ้า ลูกสาวของโคกขามเป็นจำนวนมากได้ตกมาเป็นสะใภ้ของคนดงศาลเจ้า และลูกชายของดงศาลเจ้าได้ตกเป็นเขยของพ่อแม่ที่โคกขามนั้นหลายนักหลายหนา ชัยโย อินทาพูดถูก ผลไพรงามและคนของเขาอีกหลายคนต่างรู้สึกไปตามๆกันว่าเบื้องหลังการปล้นข่าวนี้มีอะไรต่ออะไรหลายอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นเพื่อทำลายเขาด้วยเสียแล้ว นายผลไม่ทราบความจริงอย่างหนึ่ง เสียงของอินทาดังขึ้นอีกเขากวาดหน้าไปทั่วทุกหนทุกแห่งพร้อมกับยิ้ม พวกเราได้ใช้ความพยายามเท่าไรพวกเราไม่มีใครเลยที่จะเสียดายแก่ชีวิตพวกเราหวังอย่างเดียวเท่านั้นขอให้พวกเราทั้งหมดเด็กผู้เฒ่าผู้แก่มีแต่ความผาสุก ขอบใจเหลือเกินที่หวังดี เสียงของผลกล่าวเช่นนั้นอีกครั้งหนึ่ง ทั้งสองบ้านทั้งโคกขามและดงศาลเจ้าแต่เดี๋ยวนี้คนคลองสาลีได้ก่อเหตุร้ายขึ้นฉันไม่อยากจะเรียกเขาว่าคนคลองสาลีหรอกเพราะคนที่นั่นอีกหลายคนล้วนแต่จะเป็นคนดีเสียใจที่ว่าเขาเป็นคนเกิดที่นั่นและออกตระเวนไปที่ต่างๆแล้วก็กลับมาก่อความเดือดร้อน เขาพยายามที่จะทำตัวเป็นเจ้าเป็นใหญ่ในถิ่นฐานของเรา แต่ไม่สำเร็จเขาก็เข้ามาที่โคกขามแต่ อินทาหัวเราะในลำคอ บังเอิญเหลือเกินที่ไม่สำเร็จเพราะว่าดาบของฉันมันคมเหลือเกินคมเกินกว่าที่ดาบของใครจะยิ่งใหญ่กว่าเขาก็ลงมาดงศาลเจ้า ความชั่วร้ายของเขาประจักษ์ตาแล้ว เขาปล้นคนบ้านโคกขามแล้วปล้นดวงศาลเจ้าอีกอย่างเมื่อสักครู่เขาทำได้ก็เรียกว่าสำเร็จเขาฉันเองเจ็บใจเหลือเกินเมื่อคืนวันที่เขาปล้นเขาทำเช่นนั้นได้ไม่แตกต่างอะไรกับเขาได้เหยียบจมูกเรา วิสัยนักเลงเมื่อปล่อยให้คนเข้ามาทำเช่นนั้นได้คนของเราก็ด้อยลงไปเท่านั้นใช่ไหมนายโผล สิ้นเสียงเขาหัวเราะในลำคออีกครั้ง ฉันรู้สึกอย่างนั้นผลไพรงามส่งเสียง รู้สึกว่าบัดนี้ได้มีคนอื่นกำลังเข้ามาเหยียบจมูกคนดงศาลเจ้าเสียแล้วมันเหยียบทุกคนมันตบตาอย่างฉลาดมันคิดว่ามันล่องลอยมาเหนือเมฆแต่ฉันก็คิดเหมือนกันว่าฉันทันมัน แม่สาวเป้าถูกนำขึ้นมาพร้อมด้วยคนของผลไพรงามที่ส่งไปรับ พอผลไพรงามเหลือบตาเห็นเข้าสีหน้าของเขาก็ดีขึ้นทันที เป้า ผลพูดเบาๆพอได้ยินกันเพียงสองคนเท่านั้น ขอให้เองบอกตามความจริงกับข้าเองรู้แล้วว่าข้าเป็นคนใจคอหนักแน่นและความจริงที่เองพูดนั้นจะเป็นประโยชน์กับตัวของเองและคนที่เองรักเองพอใจที่จะแต่งงานกับเจ๊ขายหมูนั่นหรือ ไม่จ้าเป้าพนมมือตัวสั่น ไม่เชื่อในผลคอยดูฉันจะขอตายก่อน แปลว่าเองยังรักเย็นมันอยู่ใช่ไหม เป้าเงียบ บอกข้าตรงๆคำพูดของเองอาจช่วยเย็นได้มากความจริงเท่านั้นจะเป็นประโยชน์แก่ไอ้เย็น จ้า นั่นแหละเป็นที่พอใจของข้านักขอให้เองรับความจริงและพร้อมที่จะพูดความจริงนี้อย่าลืมนะถ้าเองไม่อยากมีผัวเจ๊กเองต้องพูดความจริง จ้า ผลไพรงามกลับมายังที่เก่าภายหลังที่บัวตองเมียสามของเขาลงมารับหน้าที่เจรจาเล้ารวมสาวเป้าแทนสามีของเธอ ในระหว่างที่เขาพูดอยู่กับคู่รักของเย็นแห่งลาดยาวนั้นพวกดงศาลเจ้าบางคนกับพวกโคกขามซึ่งมีอินทาเป็นหัวหน้ากำลังพูดกันอย่างเอาการเอางานเมื่อฝนกลับมาสู่ฝูงคนคนเหล่านั้นก็ยุติหันมาทางผลต่างฝ่ายต่างจะฟังความคิดเห็นของกันและกัน ว่าต่อไปขอให้ว่าต่อไป เสียงของผลไพรงามประกาศขึ้นท่ามกลางความเงียบสงัด คนโคกขามและคนดงศาลเจ้าที่ล้อมตัวของอินทาพยักพเยิดให้อินทาเป็นคนพูด ผู้กำลังเสี่ยงความยุ่งยากเพื่อจะก้าวขึ้นสู่ความนิยมของคนทั้งสองหมู่บ้านคืออินทาได้รับความอบอุ่นใจจากมิตรสหายที่ล้อมรอบตัวเขาและอบอุ่นยิ่งขึ้นเมื่อเห็นสายตาหลายคู่ของคนที่ไม่สนับสนุนและเป็นศัตรูกับเขาคือคนดงศาลเจ้าเกือบทั้งหมดกำลังมองเขาอย่างสนใจ ฉันไม่มีอะไรที่จะพูดต่อไปนอกจากจะขอร้องให้นายผลร่วมมือกับพวกเราเอาตัวไอ้วายศักดามาให้จงได้ ฉันจะทำเช่นนั้นผลตอบ แต่อินทาจะพูดให้จ่าแจ้งออกมาเสียก่อนว่าขณะนี้อินทาคิดหรือว่าฉันไม่ได้ติดตามเรื่องราวเหล่านี้หรือกลายเป็นคนทำท้องไม่รู้ร้อน เสียงอินทาหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางความเงียบสงบ ไม่มีใครพูดอย่างนั้นมีแต่คนเป็นห่วงถ้าไว้ศักดาปล้นโคกขามได้มันปล้นดวงศาลเจ้าได้มันปล้นที่อื่นต่อไปได้ตำรวจก็ติดตามมันไปอย่างตำรวจคือต้องพึ่งสายแต่เราพวกบ้านของเราดงศาลเจ้าของเราและของนายผล นายผลทำอะไรไม่ได้ให้มันเด็ดขาดออกมา ในฐานะที่ฉันเป็นคนคนหนึ่งที่เคารพนับถือนายผลก็ต้องเสียใจนักที่ใครต่อใครจะต้องพูดกันว่าเดี๋ยวนี้นายผลช่วยเหลือลูกน้องไม่ได้เสียแล้ว เท่านั้นเองไม่มีปัญหาอะไรเหลืออยู่อีกเลยแม้แต่น้อยสำหรับคนที่ผ่านชีวิตสารพัดมาอย่างผลไพรงาม หลายคนรวมทั้งแกด้วยอินทาหลายคนจะต้องคิดอย่างไรและตัวฉันเองก็นึกอยู่เหมือนกันว่าทุกวันนี้การอยู่อย่างที่พวกเราเข้าใจกันว่าอย่างนักเลงนั้นวันหนึ่งตัวจะต้องสิ้นเขี้ยวสิ้นเล็บขอให้พวกพ้องทั้งหมดโปรดเข้าใจด้วยว่าฉันมีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆแต่คนดงศาลเจ้ารู้แล้วไม่ใช่หรือว่าฉันไม่ใช่นักเลงโตไม่ใช่เจ้าถิ่นไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน ฉันและพ่อตาของฉันจะยอมรับความจริงอย่างหนึ่งอย่างน่าชื่นทีเดียวว่าทุกวันนี้เราต้องการที่จะอยู่อย่างผาสุกและสงบเราไม่อยากจะรับภาระของใครจนกลายเป็นความเข้าใจผิดว่าเราเป็นนักเลงใหญ่บัดนี้ขอให้เรารู้ว่าฉันและพ่อตาของฉันยินดีที่จะลาออกจากผู้ใหญ่บ้านและเชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องทั้งหลายคงจะพอใจถ้าเราจะเลือกนายอินขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านปกครองเราต่อไป บรรยากาศขณะนั้นไม่ผิดอะไรกับป่าช้าผลไพรงามหันหน้ามาทางพ่อตาของเขาอย่างช้าๆพ่อกับฉันเหมือนคนคนเดียวกันอภัยแก่ฉันเถิดถ้าหากว่าฉันพูดอะไรทายใจพ่อมากเกินไปหน่อย ผู้ใหญ่หานลุกขึ้นยืนสายตาอันฝ้าฟางของแกกวาดไปทั่วทุกหน้ามนุษย์ พ่อผลพูดถูกกูจะลาออกจากผู้ใหญ่บ้านแล้วพวกมึงเลือกคนอื่นเป็นผู้ใหญ่บ้านอีกต่อไปกูแก่ตัวกูจะต้องการความสบายของกูมั่งละ คนดงศาลเจ้าที่ทรยศต่อศรัทธาที่มีต่อกันมานานการมาแล้วหมู่หนึ่งมีปฏิกิริยาทันทีอีกหลายคนที่ยังลังเลมองหน้าผลและผู้ใหญ่หานพ่อตาของเขาอย่างพินิจพิเคราะห์